คนดังขาดแว่นกันแดดไม่ได้ ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ ดิษยา สอนไกรกิติกูล ดีไซเนอร์สาวกับชุดว่ายน้ำเรียบหรูดูดี นอนชิลๆบนห่วงยางในสระว่ายน้ำ พร้อมแว่นกันแดดทรงพอดีรับกับใบหน้า กันแสงแดดที่พร้อมสาดส่องมาในช่วงนี้ มลดา พงพาณิชย์ แว่นกันแดดหรูทรงนี้รับกับใบหน้าสวยหวานของเธอได้ดีทีเดียว แถมยังเสริมความปังด้วยเพชรเม็ดโตที่ไล่เรียงกันล้อมกรอบเก๋ๆอย่างสะดุดตา วาริธร กันไพบูลย์ สวมบิกินี่เรียบหรู นั่งเล่นเย็นใจชายหาดมาลดีฟ พร้อมผ้าคลุมผมและแว่นกันแดด แบรนด์เนมสุดหรู ถ่ายรูปออกมาก็เด่นสะดุดตาเกินใคร โอบอุ้ม รัสริน ชุมสายณอยุธยา หลบลูกชายจอมซนมาเซลฟี่คนเดียวริมหาดพัทยา พร้อมแว่นกันแดดสุดหรู ท้าทายแสงอาทิตย์ นภาพร โพธิรัตนังกูล นั่งเล่นชิลๆที่ไนเลิศบีชเฮาส์หัวหิน แต่ก็ไม่ลืมพ็อปเก๋ๆอย่างแว่นกันแดดทรงเฉี่ยว เข้ากับบุคลิกน้องเล็กได้ดีทีเดียว มิลิน ยุวจรัสกุล เสริมความเฉี่ยวให้กับลุคเรียบหรูด้วยแว่นกันแดดกรอบโต ขาแว่นใหญ่แบบมี detail ใส่ปุ๊บดูน่าค้นหาปั๊บ สิตาวี คงธนะ ล่องเรือเล่นชิลๆรับลมทะเลให้ฉ่ำใจ ก็ต้องพร้อมปกป้องผมสวยๆด้วยหมวกแก๊ปสีขาวเท่ๆ แถมแดดแรงๆแบบนี้ แว่นกันแดดทรงโตต้องเข้าแล้ว กร ณรงค์เดช แค่ชุดคลุมสีขาวลายกราฟิกสีน้ำเงินก็หล่อเกินห้ามใจ แต่พอมีแว่นกันแดดเพิ่มเข้ามาบนใบหน้า ความเท่หรูก็ประเดประดังเข้ามาทันที พาทีสารสิน CEO ผู้ที่มากับความเรียบง่ายเสมอ แต่ยามนี้ทั้งหมวกทั้งแว่น แถมเชิ้ตต้องมาเต็ม ร้อนขนาดนี้ ยูนิฟอร์มปกติเสื้อยืดกางเกงยีนก็เอาไม่อยู่ อัชชา เจริญรัศมีเกียรติ ไปท่องเที่ยวยังต่างแดน แม้อากาศจะหนาวเย็นผิดกับบ้านเรา แต่สาวแป้งก็ต้องเพิ่ม prop ทั้งหมวกเสื้อคลุม และแว่นทรงนี้ช่วยเสริมความน่าสนใจให้กับเธอได้ดีทีเดียว